ค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟิลมก็จะมารีวิวโตวเครื่องแป้งตัวนี้กันนะคะคือฟิลมาเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่าช่วงนั้นที่รีวิวก็จะเป็นช่วงที่ได้โตมาใหม่เลยนะคะแล้วฟิลมก็วางพวกเครื่องสำอางอะไรบนโตอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็คือไม่ได้มารีวิวหรือว่าอัปเดตเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันหลังจากที่ใช้มากเกือบปีกันนะคะแล้วก็วันนี้มาแบบมุมกว้างเลยนะคะจะเห็นตั่วห้องเลยแล้วก็โตเครื่องแป้งของฟิลเนี่ยก็จะวางอยู่ข้างประตูนะคะตามที่เห็นเลยงั้นเดี๋ยวเรามาดู กำลังงงว่าเสียงอะไรทุกคนเห็นไว้ข,ขาวๆตรงนั้นนางกำลังจะเข้ากับว่าโอเคทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูของบนโต๊ะกันเลยดีกว่าค่ะนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นมุมโตเครื่องแป้งของฟิล์มนะคะจะเป็นมุมเล็กๆแบบนี้เลยที่อยู่หลังประตูห้องนะแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเสาอันนี้จะอยู่หน้าตู้เสื้อนะคะแต่ฟิล์มมาวางไว้ตรงนี้แทนก็เพราะว่าไอตัวขาตั้งของเขาเนี่ยจะคอยรับแรงกระแทกเวลาฟิล์มเปิดประตูเข้าห้องแรงๆแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะนี่เขาก็จะชนไว้แบบนี้ทุกคนเห็นไหม ก็คือถ้าไม่มีไอตัวเสาอันเนี้ยประตูฟิล์มนะคะก็จะชนกับตัวขอบโต๊ะเครื่องแป้งนั่นเองมันก็จะเป็นรอยแบบนี้นะคะสภาพน้องก็คือเจยเย็นมากๆเลยนะฟิล์มรู้สึกว่าโต๊ะัเนี้ยต้องอยู่กับฟิล์มหลายปีก็เลยหาอะไรมาเขาไว้แทนนะคะก็เลยย้ายเสาเนี้ยมาไว้ตรงนี้ค่ะและในส่วนของโต๊ะฟิล์มซื้อมาประมาณสองสัมพันธนะคะคุณภาพก็ตามราคาเลยค่ะทุกคนแต่ว่าเขาใส่ของได้เยอะนะฟิล์มก็เลยสั่งมานี่แหละ แล้วก็ชั้นบนเนี่ยฟิล์มจะวางเป็นพวกโลชั่นนะคะก็จะเป็นของวัสลีนะจะมีทั้งหลอดใหญ่แล้วก็หลอดเล็กเป็นกูต้าไฮายานะคะทุกคนหลอดใหญ่ทาแขนนะคะว้ชช้ทิบ้านหลอดเล็กก็คือพกพาไปข้างนอกส่วนตัวนเนี้ยเนี่ยก็จะเป็นวัสด์มิวโยเกิร์ตนะคะอันนี้ทาขาอันนี้จะเป็นน้ำตก s o s ฟิล์มใช้คดที่2แล้วแล้วก็จะมีเป็นกระปุกเซซัมลี่กระปุกที่ปั่นหูนะคะอันนี้ก็คือมันเป็นเครื่องประดับนะเอาไว้ติดผมก็คือเอาไว้ถ่ายงานกับเพื่อนนี่แหละแล้วพอแบบว่าถ่ายสเสร็จเ่่อนนนววาาล้ิม็ะีะะปหท เป็นเกาหลีเขาใช้กันอนะ่ะมันมีหลายเบอร์ทุกคนแล้วก็แต่ละเบอร์กินก็จะต่างกันอันนี้เป็นขวดใหญ่เบอร์46แล้วก็จะมีเป็นแบบเล็กด้วยมีก็จะเป็น49 97นะคะเป็นแบบขวดเล็กนะฟล์มก็คือซื้อตามจงกุกกับมินฮายอนนะคะรู้สึกเห็นเขาใช้กันอะไรเงี้ยเราก็เลยซื้อมาเก็บไว้บ้างแต่ว่าเป็นขวดเล็กแทนอันนี้ก็คือมีฟิกเกอร์รีซิโลด้วยนะคะน้องเลมแล้วก็คืออันเนี้ยจะเป็นกล่องใส่เครื่องสำอางนะคะพี่มีสองกล่องก็ไม่ได้เปิดให้ดูแล้วกันแต่ว่าพี้นะคะคหย่จยะจ จะมีทั้งแบบปกติถ้าหันอีกฝั่งก็จะเป็นแบบซูมนะคะต่อไปมาดูข้างล่างกันบ้างนะคะก็จะมีกระจกที่มากับตัวโตะด้วยแบบนี้1บานนะคะใหญ่ๆแล้วคือเขาสามารถเปิดดูด้านในได้ด้วยนะทุกคนนี่เดี๋ยวเราเปิดไปเลยละกันเพราะเดี๋ยวเราจะรีวิวตรงข้างบนก่อนอ่ะเริ่มจากฝั่งนี้ละกันก็จะมีคอลเลกชันที่นี่ผมนะคะคือเมื่อก่อนซื้อแบบตุนไว้เยอะมากทั้งที่เมื่อก่อนอะฟิล์มตัดผมสัน้นจะไม่รู้เหมือนกันว่าจะนี่อะไรแต่ก็ซื้อตุนไว้ตอนนี้ก็เริ่มได้ใช้แล้วนะคะแล้วก็็จะะะมีเปะะ Mac, เปนนนบัอออคขง แล้วก็จะมีเป็นนี่กล่องใส่ตัวกิฟตนะคะเมื่อก่อนหินมากช่วงแบบมปลายมาต้นยอยะไรเงี้ยพิมก็ซื้อเกิบไว้นะคะก็เอาไปใช้จะมีเป็นหนังยางนะคะแล้วก็เนี่ยหนังยางเส้นดำๆแบบนี้ก็มีธรรมดาก็มีแบบผ้าก็มีนะคะ มีกิฟด้วยแล้วก็จะมีเป็นพวกลิปมันหรือว่าของร้านเลตต่างๆนะคะเป็นไซส์จิ๋วแบบนี้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีเป็นที่ทําความสะอาดแปรงนะคะนี่อันนี้คือเป็นของร้านชวาทุกคนใช้ดีมากแล้วคือแปรงปัดแก้มปัดหน้าแล้วคือจะสะอาดนะคะแค่ถูๆกับตัวเนี้ยไม่มั่นใจว่าเคยแกะออกมาใช้ให้ดูหรือยังแต่ว่าดีมากทุกคนอันนี้เป็นอันที่เก็บสํารองไว้นะคะอันที่ใช้อยู่ไหนก็ไม่รู้น่าจะอยู่ข้างล่าง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวสีจันนะคะเป็นแป้งก็จะเก็บไว้อันไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็จะมีเป็นอันนี้เหมือนจะเป็นบัตรออนนะคะที่ได้มาตอนจับฉลากกับเพื่อนเนาะที่มหาลัยสีสวยมากแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของเจ้านางนะคะเป็นแป้งเจ้านางแล้วก็อันนี้สีจันเหมือนกันอันนี้เป็นลาเนตนะคะจะเป็นคุชชั่นอันนี้กล่องเขาน่ารักมากข้างในยังมีตัวรีฟิลฟิลก็เลยเก็บไว้ทั้งกล่องนะอันนี้ก็เป็นลิปนะคะมีเป็นคอนแทคหนึ่งคู่ตลับลิปลิปเหมือนกันนะคะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น น้ำยาล้างคอนแทคที่ม้วนผมบัดออนนะคะแป้งอันนี้เหมือนจะเป็นตัว cleansing โฟมนะคะอันนี้ก็จะเป็น cleansing ของยูซลีนอันนี้ลด50%แล้วแบบมันดีมากทุกคนแล้วก็ข้างไหนก็จะเป็นของ i n นน f ทฟ e นะคะอันนี้ก็จะเป็นโทนเนอร์ตัวนี้ใช้ดีมากอันนี้ก็จะมีแป้งแล้วก็ที่เขียนคิ้วแบบตุนไว้นะคะมีเป็น s k i n แคร์แบบซองแล้วก็มีลิปลิปลิปนะคะหวีจิว๋วที่แบบว่าเวลาไปโรงแรมก็คือเก็บกับบ้านนะคะคือดีมาก ส่วนด้านข้างฝั่งนี้เนี่ยก็เริ่มจากชั้นแรกแล้วกันมันมี4ชั้นทุกคนอันนี้ก็จะเป็นยูสลีนะคะเป็นอัลต์ไวท์เดย์ครีมในครีมเดย์ครมจะมี SPF มีที่ทาแบบว่าแก้รอยแผลเป็นนะคะที่ทาปะที่ทารักแร้แล้วก็จะมีเป็นเทสเตอร์ต่างๆนะคะส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นสกินแคร์เหมือนกันแล้วก็น้ำหอมน้ำหอมคือจะอยู่ด้านในนะอันนี้จะเป็นลดรอยแผลเป็นเหมือนกันแล้วก็จะมีเป็นบัตรออนของหน้าแล้วก็ ลาร์โพเซอันนี้ฟิล์มใช้บ่อยมากคืออยากให้ทุกคนได้ลองนะราคาเขาถึงจะสูงนิดนึงแต่ก็เวลาใช้แล้วแบบสิวมันลดจริงๆทุกคนมันจะขับพวกสิวอุดตันออกมานะคะหน้าเราก็จะใส่ไว้ขึ้นแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวไฮยาลูรอนเป็นมิสเปย์นะคะเป็นเหมือนน้าแร่ทุกคนฉีดที่หน้านะคะฝั่งนี้ก็จะมีเป็นที่แปดสิวอันนี้เป็นซับหน้ามันอันนี้เป็นที่ทาแบบว่าสุดเลนเชียนลักแร้อะไรเงี้ยลอยนะคะขาหนีบที่โกนอะไรเงี้ยก็คือทาได้พี่แดงกับแม่ใช้แบบบ่อยมาก ที่ก็ไม่ได้ทาอะไรเงี้ยมันเลยอาจจะเห็นผลช้าแต่ดูจากรักแลแม่แล้วก็พี่แดงก็คือขาวมากแต่ว่าระวังของปลอมมาด้วยนะทุกคนมันเหมือนของแท้มากมันจะมีให้ดูอยู่กทุกคนว่าแบบเอออันไหนแท้อันไหนปลอมก็ลองไปหาดูมาได้นะคะคือแบบราคาประมาณ3 0 0มั้งสา 300, มร้อยเก้าสิบประมาณนั้นตัวว่าใช้ได้นานนะคะอันนี้ก็จะเป็นคุชเช่นบัตรนะคะปกติคือใช้นี้เพราะว่าสีสวยมากใช้ง่ายนะคะอันนี้เป็น TCE Concept แล้วก็มีบัตรออนนะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระปุกแอรียอเอาไว้ใส่หนังยางก็จะมีเป็นน้องหมี ไอ้แบบแบบนี้นะคะจะเป็นแปลงของมินิโซะฟิมก็ซื้อมาเพราะว่ามันน่ารักเนี่ยแหละต่อไปนะคะด้านข้างก็จะมีเป็นแปรงมินิโซแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะดูดิขนฮีโร่ก็คือเกาะแล้วก็คือป,ปกติถามว่าเวลาใช้บัตออนอะไรเงี้ยฟิลมใช้ยังไงก็คือจะใช้เป็นคุชชั่นบัตมันจะเป็นเนื้อคุชชั่นมีตัวพับในตัวแบบเนี้ยทุกคนเปิดยากมากนี่มันจะมีพับแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้แปรงนะคะแปรงก็เลยอาจจะดูแบบว่าฝุ่นคลากนิดน,นึงแต่ว่าเวลาทําความสะอาดก็คืออย่างที่บอกเลยใช้ตัวนี้นะคะมันก็จจะะะทําาาาให้้แปปปรงเเาสออดมกกขึนนต่ไ็็วลิ ลิปลิปลิปแป้งต่างๆอะไรอย่างนี้แป้งก็ใช้เป็นของมิลเล่นะคะเป็นตัวโพนี่น่ารักมากทุกคนส่วนนี้ก็จะเป็นคุชชั่นลานิดนะคะราคาประมาณพันกว่าบาทแต่ว่าอันนี้เป็นตัวลนะิมิเต็ดนะแพ็กเกจก็จะเป็นน้องจิ้งจอกสีขีมๆแบบนี้แพ็กเกจก็คือตัวกล่องเขาอะไรเงี้ยก็คือตรงนี้เลยจะแถมกิฟต์็อกด้วยทุกคนคือดูมากดีซื้อพอแพ็กเกจนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเราก็จะปิดนะคะแล้วก็มาดูในเก้กกันวันนี้อาจจะแบบบางคำอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเพราะว่าหายใจไม่ทันนะคะของมันเยอะไง เออต่อไปอันนี้ก็จะเป็นตัวแปรงนะคะอันนี้ของคิวเพสทุกคนมันจะเป็นฟิลโพลรอยฟิมน่าจะแกะให้ดูไม่ได้เพราะว่าใช้มือเดียวอะเดี๋ยวดูกันพยายามก่นอนเฮ้ยแกะได้อ่ะข้างในก็จะเป็นแปรงแบบนี้นะคะใหม่มากเพราะว่าไม่เคยได้ใช้เลยทุกคนเก็บไว้ต่อไปเซลฟอร่าอันนี้นะคะเคยเอามาแต่งหน้าอยู่มันจะเป็นแบบว่าพาเลตนะคะมีหลายชั้นมากทุกคนแล้วก็ด้านข้างมันก็แบบดึงออกมาได้แบบเนี้ยเออคือแบบมีเกือบร้อยสี ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว,ว่าสีมันเยอะมากทุกคนแล้วก็มีหวีนะคะมีเป็นพาเลตอายแชโดว์มีเป็นซิวัน่านะคะคัลเลอร์เป็นโช็อกโกแลตพาเลตแล้วก็มีตัวนี้แล้วก็จะมีของ E ีทูดีที่เป็นพีชฟาร์มแบบนี้นะคะเหมือนตัวนี้มันจะมีหลายสีแต่ฟิล์มได้สีนี้มาคือทางร้านเซอร์ชอปส่งมาให้เป็นของขวัญวันเกิดน,นะคะน่ารักมากฟิล์มก็ยังใช้อยู่แล้วก็จะมีหวีหว,หว,หวีหวีกระจกนะคะเนี่ยพวกกระจกอะไรเงี้ยฟิวเจ้าหญิงมากค่ะว่าใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้นะคะแล้วก็จะมีเป็นที่ดัดขนตานะคะ นี่ที่ดัดขนตาเอาละเก้เราเริ่มเล็กแล้วก็จะมีเป็นสมูทโตะนะคะเป็นลิปแบบทรงอันนี้ก็เป็นกันแดดน,นะคะฟิลมก็คือตุนไวแบบเยอะมากมีเป็นเข็มขัดนักเรียนตอนมาปลายแล้วก็เข็มขัดมหลาลัยด้วยแต่ว่าไม่ค่อยได้ใส่ชุดมหลาลัยเท่าไหร่นะคะแต่ก็เก็บไว้ใช้เนาะอันนี้ที่คาดผมเนาะเวลาอาบน้ําแล้วก็จะมีเป็นของนิกใช่ไหม นอันนว่านีกปะนิกมัง NYX นะคะเป็นซอฟแอนด์โรเซ่แบบนี้ก็จะเป็นพาเลตทาตานั่นแหละแล้วก็จะมีเป็นหนังยางนะคะหนังยางเยอะมากแล้วก็อันนี้จะเป็นพาเลตแต่งหน้าเหมือนกันนะคะจะเป็นประมาณนี้เลยอ่ะเก็บอันนี้ด้วยนี่แหละทุกคนตัวเครื่องแป้งของฟิล์มนะคะก็คือจะเป็นแบบนี้เลย ใส่ของได้เยอะและจุใจมากนะคะพูดไปพูดมาก็คือเกือบ10นาทีเพราะว่าของเยอะจริงมันจุของได้เยอะราคา2องสพันคือไม่คิดว่าจะใส่ของได้เยอะขนาดนี้แต่ก็คุ้มค่านะคะแล้วก็ของบนตัวฟิล์มก็ประมาณนี้แหล แล้ว,วันนี้นะคะฟิล์มก็ได้มารีวิวโตวเครื่องแปง้งให้คนได้ดูนะคะเป็นไงกันบ้างแต่ฟิล์มอยากจะบอกว่าฟิล์มพูดจนเหนื่อแตกแล้วนะคะเพราะว่าของมันเยอะจริงๆแล้วก็ท่านเพื่อนนะคะอยากให้ฟิลมนะ์มเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือว่ารีวิวอะไรทำคอนเทนต์อะไรไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะที่ไหนที่ฟิล์มสามารถไปถ่ายคลิปให้ดูได้เนะะี่ยฟิล์มก็จะพยายามนะคะแล้วก็ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์้ช่องของฟิล์มด้วยนะคะสำหรับว,วันนี้ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันคะ่ะ